Home Inspire วันนี้ขอชวนทุกคนมาดูไอเดียแต่งห้องนอนสไตล์มินิมอลพาสเทล How to หยิบจับไอเทมพาสเทลต่างๆ มาแต่งห้องให้สดใส แต่ก็ยังได้ความเป็น minimalist อยู่ ของแต่งห้องทั้งหมดวันนี้เป็นสินค้าของแบรนด์ Home Living Style พิกัดหาซื้อได้ที่ HomePro เอาเป็นว่าไปดูกันทีละชิ้นกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก่อนจะไปกันขอหาผ้าม่านมาแบ่งกั้นห้องให้ชัดเจนกันก่อน เราเลือกเป็นม่านสีครีมดีไซน์เรียบๆน้องกัน UV ได้ช่วยทำให้ห้องเย็นลงอีกด้วย มาดูปูเตียงกันต่อเลย อยากได้ความ clean ความสบายตาไม่อยากคิดอะไรมากจัดไปเลย ชุดผ้าปูสีขาว เนื้อผ้าเป็นเส้นใยไมโคร สัมผัสนุ่มได้ feel คล้ายๆผ้าไหม ไหนๆแล้วเราก็จัดหมอนหนุนมาใหม่ด้วย คือมันนุ่มมากทุกคนแล้วมันนุ่มได้ขนาดนี้เนี่ยพอข้างในน้องเขาใส่เส้นใย nano gel เอาไว้ มีคุณสมบัติช่วยลดการสะสมของพวกไรฝุ่น และกลิ่นอับช่างเหมาะกับมนุษย์ภูมิแพ้อย่างเราดีจริงๆ
จริง
ทำให้ห้องดูดีมีอะไรขึ้นเพิ่มพรมแต่งห้อง size big สักผืน ยังคงเลือกเป็นสีครีมเหมือนเดิม แล้วมันเข้ากับห้องมาก คิดไม่ผิดเลยจริงๆ love เลย ลองเอาหมอนอิงมาวางเพิ่มสีสันให้เตียงอีกหน่อยคลุมเตียงด้วยผ้าห่มทับอีกชั้นหนึ่งมีสองด้านคือด้านที่ให้ความอบอุ่นและเย็นสบาย เลือกเป็นสีเทาอ่อนดีไซน์มีลายพอกรุบกริบไม่ทำให้ภาพรวมของห้องดูโดดจนเกินไป วันไหนเบื่อเบื่อเกิดอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็แค่หยิบปลอกหมอนสีใหม่มาเปลี่ยน เป็นเนื้อผ้า cotton satin 100%มีความมันเงานุ่มนวล เรา happy ทุกครั้งเลยที่มีเวลาให้กับตัวเองได้มีโอกาสได้ทำสิ่งที่ชอบ อย่างการแต่งห้องใหม่ก็สามารถฮิวใจฮิวร่างกายตัวเองได้เหมือนกัน สร้างไวบ์ใหม่ๆ สร้างความรู้สึกดีๆ อย่าลืมหาเวลาว่างให้ตัวเองได้ทำกิจกรรมที่อยากทำกันด้วยล่ะ list ของทั้งหมดเราจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครอยากได้ห้องสไตล์มินิมอลพาสเทลแบบนี้ก็ลองแต่งตามกันดูได้นะทุกคน กดติดตามกันไว้ ไว้เราจะมาอัปเดตไอเดียการแต่งห้องใหม่ๆให้ดูอีก ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ HomePro Thailand นะ bye.